ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมิชิตังสุหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ครับตอนนี้ก็เดินรับบิณฑบาตกลับมาถึงวัดแล้วเนาะ มีเหมียวลูกศิษย์รอรับอยู่ที่นี่แล้ว <laughs> บรรยากาศตอนนี้อากาศดีดีอากาศดีดีหมอกลง หมอก <laughs> หมอกลง เย็นสบายนะอากาศเย็นสบายมีเมียมารับแล้วเมียมารับกันแล้ว เมียมารับหลวงปู่กับพระอาจารย์ยอด <laughs> วันนี้มาเรารับกันครับเป็นธรรมดาทุกเช้าน้องเหมียวถ้าหลวงปู่กลับมาเขาออกมาต้อนรับประมาณนี้เนาะครับ น้องเหมียวก็มีน้องไก่ก็ต้อนรับแล้วเออเดี๋ยวไก่เราเดี๋ยวได้ลูกไก่เนอะเดี๋ยวได้กินข้าวกันนะครับ กินข้าวกันนะหลวงปู่ก็กลับมาแล้วกลับมาแล้ว แม่เหมียวแม่เหมียวไก่ไก่แม่เหมียวไก่ไก่โอ้ลูกศิษย์หลวงปู่ ลูกศิษย์วัดเด็กวัดเยอะแยะเลยเด็กวัดเยอะแยะเลย เดินตามพระอาจารย์ยอดไปนู่นแล้ว <laughs> เอาให้ใครขึ้นหลังหลวงปู่โอ้ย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  แม่เหมียวมาขึ้นมาเล่นปีนป่ายหลวงปู่แล้วว้ายปีนป่ายเกาะแข้งเกาะขา เกาะแข้งเกาะขาเกาะแข้งเกาะขาโอ้เมียเหมียวโตขึ้นทุกวันทุกวันละ โตขึ้นแล้วอ่าน้อง น้องสีสีเล็กสีสี ขวานฟ้าหน้าดำ ไม่สนแล้วนะไม่ค่อยอ้อนแล้วตอนนี้น้องนี่อ้อนแทน <laughs> น้องอ้อนแทนคือน้องอะไรแพนด้าแพนด้าแพนด้าทั้งหลายแพนด้าทั้งหลายอยู่นี่โอ้หนึ่งสองสาม น้องแพนด้าเล่นกันทั้งสามตอนนี้อีกสองสี่ห้า เดี๋ยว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 โอ้ กุ๊กกุ๊กเก๊กเก๊กกุ๊กกุ๊กเก๊กเก๊กหมอเหมียวหมอเหมียว เหมียวเล่นกันแล้วดีใจดีใจอากาศดีๆครับหมอเหมียวไม่ค่อยหิวข้าวละเพราะกินข้าวตอน หลวงปู่ก่อนออกบิณฑบาตให้อาหารเม็ดไปให้เขากินกัน ให้เขากินกันตอนนี้เด็กๆเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ เด็กๆมีความสุขกันให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมเนาะ นี่ขึ้นต้นไม้เลยใครเอ่ยแพนด้า แพนด้าอะไรล่ะ ขึ้นไปกินเหมียวลูก โอ้ขึ้นไปสองเหมียวใครอยู่บนนู้น <laughs> บนนู้นใครขึ้นไปก่อนนู้นนะ โอ้น้องใครนะ น้องหนึ่งอนง หนึ่งอนงขึ้นไปก่อนละบนนู้น อนงขึ้นไปก่อนละ ไม่ใช่หนึ่งอนงที่สองอนงสองอนงก็คือแต่อยู่นั้นหนึ่งอยู่ข้างล่างนี้หนึ่งเป็นสอง สองอนง สองอนงนี่ส้มขาวเล็ก ส้มขาวเล็กแอบอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเออไปอีกแล้วใครนี่สีส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่ส้มขาวเล็กแพนด้าน้อย แพนด้าน้อย อยู่นี่หนึ่ง ตรงนั้นอีกหนึ่ง บนนู้นหนึ่ง ไหนอีกไหนอีกองค์ปู่โอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้สองอ่านวรัตน์ นวรัตน์มานี่มา นวรัตน์ นวรัตน์วิ่งตุ๊ดตุ๊ดไปนู่น อ่านี่นี่แพนด้าหนวดแพนด้าหนวดแพนด้านี่อ้อนของปู่อ่าทองเล็กทองเล็กเล็กกับแพนด้า กับบรรยากาศยามเช้าเช้าสดชื่นแจ่มใสเอาแพนด้านี่อีก อ่าครบทุกเหมียวแพนด้าครบทุกเหมียวน้องทองหางยาวทองหางลาย น้องอะไรอีกว้า นี่ใส่สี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 แว่นดำโอ้สีสีแว่นดำโตเร็วนี่ลูก นี่สามสีเล็กสามสีเล็ก น้องเทา เทาขาวลาย เขามีสองเทาเนี่ย สองเทานี่จำไม่ได้เลยเทาขาวเทาขาวนี่ อันนี้สีสีหางยาวสีสีหางยาวทีแรกโตกับเขาทีนี้ มันเหลือตัวเล็กกว่าเขาแล้ว ของเขาโตแสงหน้าหมดแล้ว ทองหางยาวทองหางลายน้องทอง น้องมาซับทวีอันนี้ใครเอ่ย นี่ใคร จำชื่อไม่ได้เนี่ยอ๋อ อันนี้น้องดำขาวเล็ก ดำขาวเล็กก็อ้อนหลวงปู่ปีนป่ายขึ้นบ่อยๆนะ ดำขาวเล็ก ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศยาม เช้าๆในโอกาสนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะได้จัดเตรียมสัมภาระ <laughs> เด็กๆเล่นกันนู้น ให้อาหารไก่และให้อาหารน้องเหมียวในรอบเช้าอีกอีก อีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้ก็มีภารกิจไป ช่วยพระอาจารย์ เทถนนทำสร้างถนนขึ้นขึ้นดอยพระบาทสี่รอยนะ กำลังหารถรถไม่ได้รถนี้รถพี่นางสยันติดภารกิจ ที่ยังไม่รู้จะหารถใครไปเนาะ ระยะทางสิบกิโลสิบกว่ากิโลจะขึ้นไปช่วยพระอาจารย์ท่าน สิบกว่ากิโลเมตรจากนี้ไปสิบสามกิโล ต้องหารถขึ้นไปเนาะ ถ้ามีรถก็ไม่รู้จะทำไงละเดี๋ยว ลองดูก่อนเนาะครับเพราะ นานสยันทุกครั้งก็ใช้รถพี่นานสยันวันนี้นานสยันไป ทำงาน <laughs> ไปส่งหลวงปู่ไปภารกิจกลับมา ขาดงานไปสามวัน งานเลยสะสม วันนี้ต้องทำชดเชยทำงานชดเชยครับก็ ขอยุติสนิทไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยว ค่อยติดตามชมในคลิปต่อไปขออนุโมทนากับทุกท่านที่ ได้รับ ดูรับชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปยังพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเถิด เอาหมอเหมียวนั่งอยู่นี่ก็มี <laughs> นั่งรอตรงนี้อ้าวเฝ้าของเล่นเหรอลูกของเล่นอยู่ในถุงได้รับ บริจาคมาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ให้น้องเหมียวเล่นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนาะ หลวงปู่ต้องจัดบ้านดีๆก่อนค่อยเล่นนะลูกนะ นั่งเฝ้ารออยู่ตรงนี้กันเออขึ้นมากันละมากันละ อ่าเข้ามาดูน้องเหมียวในบ้านดิในบ้านดิ โตขึ้นแล้ว อ่าใครอยู่บ้านนั้นอีก เออแม่น้องลูกสอง แม่น้องลูกสองโตขึ้นมาแล้วแข็งแรงแล้วเนาะเดี๋ยวได้โอกาสไป ทำหมันน้องเนาะปู่ปู่จะนัดหมอก่อนนะลูกนะ ทำหมันแม่ ลูกทำหมันแม่ลูกจะไม่มีนมกินนะลูกนะ ลูกเล็กอยู่ ลูกสองเดือนได้ยังลูก สองเดือนแล้วเนาะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะเกิดมาตัวไหน <laughs> คาดไว้ว่าประมาณนั้นแหละนะ เดือนกว่าหรือสองเดือนนี้ ใครอยู่บนนั้นใครอยู่บนนั้น ใครอยู่บนนั้น อ่าใครอยู่บนนี้ใครอยู่บนนี้โอ้ <laughs> จ้า จ้าจ้า เดี๋ยวลองปูแป๊บนึงลูกนะกินหาเม็ดรอก่อนลูกเลยนะปู อันนี้ซื้อเนื้อไก่ ซื้อเนื้อไก่มาไก่บด ไก่บดของปูมาลวกแป๊บเดียวลูก <coughs> ต้มแป๊บเดียวลูกต้มสิบห้านาทีสุกแล้วเนาะรอแป๊บนึงเนาะ จะได้อุ่นเอ้ยได้คลุกกับข้าวข้าวอุ่นๆอยู่เนาะข้าวก็หุงเมื่อเช้าแล้ว หุงตอนเช้าแล้วเดี๋ยวลองปลุกแป๊บนึงกินหาเม็ดรอก่อนนะลูกเนอะกินหาเม็ดรอก่อนนะครับ ครับเดี๋ยว ขอยุติเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ ปู่เตรียมอาหารให้น้องเหมียวแป๊บหนึ่งแล้วพบกันใหม่เนาะ เมียเมียหลวงปู่กินข้าวเหมียวกินข้าวแล้วปู่มีภารกิจไปแล้วก็เลิกเลิกอยู่ในวัดกันนะเดี๋ยวตอนเย็นมาพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่แล้วนะปู่ไปช่วยพระอาจารย์ เทถนนทำถนนขึ้นบนดอยพระบาทสี่รอยนู่นนะครับเออ ตอนเย็นมาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวปู่จัดอาหารให้กินกันเนาะรอแป๊บนึงนะ